อีก18คนที่ยังอยู่ครับรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นนะเขาเป็นอย่างไรนะครับดับไฟตอนนั้นก็ไม่ว่ากัน
อ้าวเชิญเลยค่ะ
ครับผมผู้หญิงที่ผมไม่ชอบเลยนะครับก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูดบุหรี่ครับเพราะว่าผมไม่ดูดบุหรี่ครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สักลายครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานบ้านงานเรือนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับผมเพราะผมอยากได้คนที่มาดูแลผมด้วยครับไม่ใช่ให้เราไปดูแลเขาฝ่ายเดียวเขาก็ต้องแบบ ดูแลเราด้วยครับผมหน้าที่ของผู้หญิงอย่างน้อยก็ต้องทำงานบ้านเป็นครับก็อย่างเช่นเอาง่ายๆเลย ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าอะไรประมาณนี้ก็กวาดบ้านถูบ้านนะเป็นงานบ้านที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับทำกับข้าวได้ก็ดีเพราะที่ผ่านมาที่ผมเคยมีแฟนนะครับผมเคยพาเข้าบ้านครับแล้วแบบไม่ค่อยถูกใจแม่เท่าไหร่ครับอารมณ์แบบว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมประมาณนี้แบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับผมมองมาแวบแรกแม่เขาก็ต้องดูว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรเป็นบ้างเผื่อเขาทำอะไรไม่เป็นเงี้ยถ้าเผื่อเขามาอยู่บ้านผมใช่ไหมภาระมันก็ตกอยู่ที่แม่ผมก็เป็นครอบครัวผมแม่ก็ต้องทำแทนเขาเหรออะไรประมาณนี้ฝากถึงสาวๆที่กำลังเปิดไฟอยู่นะครับถ้าจะมาเป็นแฟนผมนะครับไม่ใช่เฉพาะงานบ้านนะครับที่ต้องเก่ง การบ้านก็ต้องเก่งเช่นกันครับ ถึงจะเอาผมอยู่
พอบอกเรื่องงานบ้านตอนแรกก็กวาดบ้านเอาพอทำนาล้างจานโอเคซักผ้าโอ้ทำทุกอย่างโอ้ย ไปกันหมดเลยค่ะคุณคะ
แต่ไปไม่เท่าไหร่แต่บอกว่างานบ้านต้องเก่งการบ้านต้องเก่งนี่ไปหนักเลยฮะ
ไปเถอะ
นี่แสดงว่าฉันต้องเหนื่อยทุกมิติเลยเหรอนี่
ถูก
อ่ะลองมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวๆบ้าง นี่แหละฮะคนที่เราตามหา
นี่
นอกบ้านก็เชียในบ้านก็เป๊ะการบ้านก็เฮ้ยอย่างนี้เลย ครับ
เวทำเป็นทุกอย่างค่ะ พร้อมที่จะทำกับข้าวให้พี่กินทุกวันด้วย
อยู่ที่ว่าพี่อยากกินอะไร
ใช่ อยากกินอะไรบอกค่ะทำเป็นทุกอย่าง งานบ้านก็ไม่ขาดงานเรือนก็ไม่ขาดเหมือนกัน
ครบเครื่อง ตอนนี้หนุ่มโสดฮะเหลือเปิดไฟเอาไว้4คน คุณต้องดับไฟ2คนครับ
ครับผม
เหลืออีก2คนแล้วค่อยว่ากันอีกที จะเดินไปหรือจะนั่งรถเมล์ไปฮะ
ไปเถอะเดินเดินเดิน
เดินดีกว่าไหม
เชิญเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
เชิญค่ะ
ไม่ติดดีกว่า ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาละฮะสองสาวโสดที่อยู่กับเราตรงนี้นะฮะเวเนี่ยเธอเป็นพริตตี้ฮะเธอมาจากการประกวด Miss Photo Hut Sexy Girl โอ้โหเป็นช่างภาพพอดีเป๊ะเลย ส่วนป้าอ้อยนะฮะตอนนี้เป็น ป้อยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
เน่ผู้มีอิทธิพล
ฮะ เรียกว่าแถวโคราชนี่สั่งซ้ายหันขวาหันนะฮะ
<laughs> สั่งใครคะ
ก็หลานๆในบ้านเท่านั้นแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาจากการประกวดมิสท้องถิ่นสัมพันธ์เธอได้ที่หนึ่งฮะเพราะว่าการประกวดมี 2คน
มีคนประกวด ค่ะ และอีกคนหนึ่ง
อีกคนตกเวที
ป้อยเลยได้ตำแหน่งนี้มาครอง
ฮะ ป้าอ้อยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมรักคุณที่สุดในซีซั่นนี้
รักกันไม่ทำขนาดนี้หรอก
สองสาวโสดอยู่กับเราตอนนี้แล้ว
ครับ
เธอแตกต่างกัน
ครับ
และคำถามที่คุณเตรียมมาน่าจะช่วยทำให้คุณเห็นอะไรชัดขึ้น ว่ามาเลยฮะหนุ่มโสด
คุณอ้อยกับคุณเวนะครับจะถามว่างานบ้านที่คุณคิดว่าคุณทำถนัดแล้วทำบ่อยที่สุดคืออะไร เพราะอะไรครับ
อ๋อเขาก็ยังวนเวียนอยู่เรื่องงานบ้านนะ
โอเค
เขาให้ความสำคัญเรื่องผู้หญิงทำงานบ้านจริงๆนะ
ฮะงานบ้านที่คุณรู้สึกว่าถนัดที่สุดเก่งระดับทีมชาติเลยเวคุณได้ตอบก่อนครับ
เวเลือกกวาดบ้านค่ะ
กวาดบ้าน
ค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งแรกทุกวันที่เวตื่นขึ้นมาจากหลังจากที่เวเก็บที่นอนแล้วเวจะกวาดก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้มีฝุ่น
ครับ
เวลาเดินแล้วอะไรที่มันเหยียบแล้วมันจะแบบเหมือนแหยะๆค่ะ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ
เธอรักการกวาดบ้านมากนะฮะในเอเชียนเกมล่าสุดเธอได้เหรียญทองกวาดบ้านเดี่ยว หญิงเดี่ยว เรียกว่าพื้นที่32ตารางเมตรกวาดได้ใน1นาที เธอเก่งการกวาดบ้านมากเธอมีรางวัลไม้กวาดทองคำอยู่ที่บ้านด้วย
บ้านะ
ป้าอ้อยฮะผมอยากรู้กันว่างานบ้านที่คุณชำนาญเหลือเกินระดับทีมชาติ
ล้างห้องน้ำค่ะ
เน่ ยังไงบ้อยเด่นยังไง
เพราะคิดว่าห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำที่แบบต้องถูกสุขลักษณะถ้าเราล้างไม่สะอาดเชื้อโรคมันก็จะเข้าร่างกายเราค่ะ
อ๋อล้างห้องน้ำนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คนหนึ่งกวาดบ้านรักการกวาดบ้านเป็นชีวิตติดใจตื่นมาถ้าเธอไม่ได้กวาดบ้านเธอเหมือนจะตาย อีกคนหนึ่งยามพักผ่อนของเธอคือการขัดห้องน้ำ
ขัดส้วม
สองงานบ้านที่มีความสำคัญนะและคุณก็กำลังอยู่กับสองแม่บ้านแม่เรือนคนเก่งเลยทีเดียวดับไฟหนึ่งคนละพันหนึ่งคนมาเจอเราฮะ
พร้อมนะฮะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ผู้ชายเป็นช่างภาพผู้หญิงเป็น Miss Photo Hut Sexy Girl
เอาสิ
โอ้โหถ่ายกันมันแล้วฮะแล้วยังไงตื่นมาตอนเช้า
กวาดขนเงาะ
บ้านจะสะอาดเลยเพราะเธอกวาดบ้านเก่งมากไปเลยครับไปเดทกัน
อ่ะ ยินดีด้วยค่ะ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจากมาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> นี่ก็ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ใช่ ชอบน่ารักดีแบบชอบผู้ชายแบบชิลๆไม่ชอบผู้ชายที่แบบสมัยนี้หายาก
<laughs> อ๋อโอเค <laughs> เขินเลย
ตื่นเต้น
ต้องบอกเลยฮะว่าก่อนจะปิดรายการนะฮะพิเศษเลยต้อนรับการมาของ Take Guy Out เร็วๆนี้ เรามีภาพคู่รัก เรามี VTR พิเศษให้ดูเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อน
เอาเหรอ
ดูดิดู
เชิญค่ะ
Sunday morning rain is falling.
จูบแรกที่ไหน
ไม่เอาเขินไม่เอาเขินไม่ตอบไม่ตอบ ไม่ตอบ
ถือว่าเป็นการต้อนรับวันวาเลนไทน์แบบพิเศษมากๆและเป็นการต้อนรับการมาของ Take Guy Out ด้วยนะฮะชะนีในใกล้จะไม่มีที่ยืนเต็มที
อย่างที่บอกแหละค่ะในสังคมเรานะคะมีกลุ่มบุคคลหลากหลายค่ะแต่ทุกคนมีความรักและต้องการความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นและมั่นคงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือการอุ่นเครื่อง
ครับ
ให้เราได้เห็นความรักและความสัมพันธ์ของคนทุกๆรูปแบบไม่ว่าคุณจะเพศใดภาษาใดทุกคนต้องการความรักและใครอีกคนที่มายืนเคียงข้างเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมกับเราคุณต้องสมัครกันเข้ามาค่ะที่ tvthunder.co.th รวมทั้งพูดคุยกันใน facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
และความสนุกทั้งหมดย้อนกลับมาได้เสมอครับ youtube.com/tvthunderofficial ครับคุณดูย้อนหลังทุกเทปทุกตอนของเราได้ครับ
และวันนี้ขอบคุณ MGI ที่ทำให้สาวๆและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
และเพื่อให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับได้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและได้เจอใครสักคนนี่แหละครับเจตนารมณ์ของรายการเรา Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
ว่าชอบเธอคนนี้ อยากจะบอก
ชอบคนที่ยิ้มแล้วตาเป็นรูปสระอีครับ
โชคดี ถ้าเธอจะไม่ดับไฟโปรดอย่าใจร้าย
สนุกดีค่ะใช่เพราะว่าปกติก็เหมือนยังไม่เคยได้ไปไหนด้วยกันก็เป็นครั้งแรกก็สนุกดีค่ะก็ได้รู้นิสัยกันมากขึ้นค่ะ
น้องเขาก็เป็นกันเองดี friendly ดีครับผม
ใจ ให้ฉันแสดงสิ่งที่เก็บไว้ในใจ เพื่อจะบอกให้เธอได้รู้ แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำ
หนุ่มโสดคนต่อไป มาเลยฮะ สาวๆ ผมขอต้อนรับสู่โลกของอินดี้
เอาสิ
ไม่ใช่ระดับอินดี้ธรรมดา โคตรอินดี้ แม่ผมเจอสาวอินดี้อยู่แถวนี้ซะด้วย
ค่ะก็เขาอินดี้ดีค่ะค่ะก็เป็นตัวของตัวเองดี
ฮะเข้าใจใช่ไหมว่าอินดี้คืออะไร
ค่ะ
อินดี้ไม่ใช่แมลงอะไรสักชนิดนะฮะ
เอาละค่ะคุณคะ คุณสนุกสนานกับ Take Me Out Thailand อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาด คุณอย่าลืมนะคะ คุณต้องกด subscribe ตรงนี้ด้วย กดแล้วจะหายโสด คุณรู้หรือยังคะ
อ้าวอย่ามัวแต่ดูอย่างเดียวนะฮะ กดสิครับไหว้แล้วฮะ ช่วยเมตตากดสักจึ๊กหนึ่งตรงนี้เลย
กดเลย กดไปเลย กดไปเลย หรือทางที่ดีดูตอนที่เขาออกอากาศสดจริงๆอะค่ะคุณ ไม่ต้องมาดูย้อนหลังให้ปวดหัวจริงๆนะคะ แล้วอย่าลืมกดนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดค่ะ เอาเลยค่ะ กดสิคะคุณ ค่ะ